ขอมาจัดไปจ้า ข้าวปุ้นซาวนครพนมจ้าพี่น้อง ของจริงของแท้ละบัดนี้พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อวานนี่กินข้าวปุ้นซาวอยู่เฮือนเด้อจ้า บ่สะใจจ้าพี่น้องจ้า พ่อนิกขอเนาะจ้า เมื่อคืนนี่ พ่อนิกบอกว่าต้องพาน้องเปียโนมากินน้ำข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำนัวติจ้า อยู่นครพนมจ้า <laughs> ก็เลยจัดไปเลยจ้า มื้อนี้มานครพนม จัดไปจ้า ข้าวปุ้นซาว ร้านสี่แยกเนาะจ้า สี่แยกไฟแดงโลตัสเนาะจ้า พระธาตุพนมนั่นแหมจ้าพี่น้อง มื้อนี้พอดีว่ามีโอกาสเนาะจ้า อีย่าพามาไหว้พระอยู่นครพนมจ้าพี่น้องจ้า สาวปาก็เลยอยากจัดข้าวปุ้นซาวจ้า อีย่าว่า ปะ อีย่าสิพาไปกินข้าวปุ้นซาวว่าซั่นว่า เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า บีบกันสดๆใหม่ๆเลยจ้า ของจริงของแท้ สาวปาละสะออนเครื่องบีบ โอ้ย บีบข้าวปุ้นซุมื้อนี้บีบง่ายคักเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่ง เส้นยาวๆจ้า เส้นยาวเหนียวนุ่มจริงจ้า อันนี้รับประกันเลยจ้า ร้านนี้ ร้านเพิ่มพูนเนาะจ้า เพิ่มพูนสี่แยกไฟแดงล่ะจ้าพี่น้องจ้า เบิ่ง น้ำยาเพิ่นก็มีหลากหลายเด้อจ้า มีสี่อย่างเนาะจ้า จะมีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำยาปลาแดก แล้วก็น้ำยากะปิจ้าพี่น้อง เบิ่งเครื่องปรุงจ้า แบบจัดหนักจัดเต็ม ผักตักได้ไม่อั้น ถืกใจสาวปาบักอย่างคักจ้าพี่น้อง <laughs> สั่งมาห้าจานก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า มามื้อนี้มาห้าคนจ้า หกกับลิงน้อยตัวหนึ่งจ้า <laughs> สาวปาก็ตักผักแบบจุใจไปเลยจ้า ฉ่ำๆจ้า แนวอันใดบุฟเฟ่ต์ย่านตั้งแต่บ่คุ้มก็บ่หลาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ติดตามสาวปาก็สิฮู้ว่าสาวปาเป็นคนกินผักหลาย บ่ได้มักมาก บ่ได้ย่านบ่คุ้มเด้พี่น้อง <laughs> บ่ย่านเลย บ่ย่านบ่คุ้มเลย แต่ว่าย่านบ่อิ่มจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ ก็สิให้เส้นมาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ตักน้ำยาไม่อั้นเช่นกันจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็ตักเพลินจ้ะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าอยู่ทางข้างจนว่าแนมหน้าเนาะจ้ะ อันเมื่อกี้สาวปาตักน้ำยากะทิเด้อจ้ะพี่น้อง สิเป็นของแฟนเนาะจ้ะ มาดูของตัวเองจ้า ของสาวปาก็สิใส่แบบจัดหนักจัดเต็มจ้า น้ำยาปลาร้ากับน้ำยากะทิเนาะจ้ะ ผสมกันจ้ะ สาวปาก็ใส่บักพริกป่นจ้ะ แล้วก็พริกบดที่เพิ่นเอิ้น หรือพริกอีหยังจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า ฉ่ำๆเลยจ้า ของสาวปา แฟนก็นำไปจ้ะ อีย่ากับอีย่าหนุ่ยก็กินไปจ้ะ เด็กๆก็คือเล่นจ้า แล้วสิมาจกปลาเพิ่นอย่างเดียว เอ้า สาวปาก็ฮอดคิวแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เอ้า ฮอดคิวแล้วเปลี่ยนคิวอีย่าจ้ะ <laughs> ฮอดคิวเจ้าของกิน เปลี่ยนอีย่าไปเอาลูกจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ป๊าด เส้นเหนียวอีหลี เหนียวบักคักบักแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด ทั้งเหนียวทั้งนุ่มของแท้อีหลีจ้ะ ของแท้ของจริง คำเว้าสาวเปียโนน้อยเนาะจ้ะ <laughs> แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า นี่สาวปลาบ่ได้ปรุงหยังหลายเด้อจ้ะ น้ำปลาแดกก็นัวดีดีจ้ะพี่น้องจ๋า ผักก็คือเติมได้ไม่อั้นเนาะจ้ะ ถนัดตักถนัดถนีคักจ้ะ อิ่มย้อนผักนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> หลายคนก็สิถามเนาะจ้ะว่าชุดละจักบาทนาสิ ชุดละ 25 บาทติจ้ะ หรือชุดเท่าใด สาวปลาก็ลืมถามอีย่า อีย่าลาวก็จ่าย ลาวก็จ่ายเทิงขนมพร้อมนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ลาวก็เทิงจ่ายค่าขนมพร้อม ค่าข้าวปุ้นพร้อมเนาะจ้ะ เมนูวันนี้ต้องขอบพระคุณอีย่าเช่นเดิมจ้ะ อีย่าเป็นคนจ่ายคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า สปอนเซอร์หลักของเฮาเนาะจ้ะ ก็คือตามเก่าเช่นเคยล่ะจ้ะพี่น้อง สาวปลาไปไสนำอีย่านี่บ่เคยได้จกได้จ่ายเด้จ้ะพี่น้อง เอาเว้าอีหลีเว้าความจริงจ้ะ ไปไสนี่อีย่าสิจกสิจ่ายให้ตลอดจ้ะพี่น้องจ๋า บ่มีว่าสิได้จก เพราะว่า <laughs> บ่มีสิจ่ายนั่นนะจ้ะพี่น้อง <laughs> มีตั้งแต่อีย่าจ่าย จั่งว่าสาวปลาว่าสาวปลานั้นได้อีย่าดีนั่นแหมจ้ะพี่น้อง ไปไสสาวปลาก็ว่าสาวปลาได้ย่าดี ย่าดีอีหลีจ้ะพี่น้อง ยามไปตะลงตลาดจั่งซี้ อีย่าสิกำเงินไว้ ป้อนเงินใส่มือให้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ป้อนเงินใส่มือให้ คือบ่ให้ใช้เงินเจ้าของจ้ะ ป้อนเงินใส่มือให้เทื่อละ 200 300 อยากหยัง อยากกินหยังไปซื้อเอา อีย่าว่าจั่งซี้แหมจ้ะ เอ้า ราคาแต่ย่องย่านะจ้ะ <laughs> จานที่สองต่อมาจ้ะ สาวปลาขออนุญาตกินน้ำยากะทิจ้ะพี่น้อง <laughs> อีย่าก็ถามอยู่ว่า <laughs> สิเอาอีกจักชุดบ่ บ่ละจ้ะแม่ อยากซิมน้ำยามันซื่อๆ บุ้ย ขนาดซิมน้ำยาซื่อๆ เด้อนี่ยังเบิดไปสามจาน <laughs> โดนกัดไปแล้วหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าที่สาวปลามักก็คือ น้ำยาป่ากับ เอ้ย บ่แม่น น้ำยาปลาแดกกับน้ำยากะปิผสมกันจ้ะพี่น้อง แซ่บ แล้วก็สองนี่ อันดับที่สองสาวปลาให้เป็นน้ำยากะทิแซ่บเนาะจ้ะ อันดับสามจั่งเป็นน้ำยาป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้สิเป็นน้ำยากะทิเด้อจ้ะ จานนี้ก็คือสั่งมาให้น้องแซมเนาะจ้ะ น้องแซมบ่กิน สาวปลาก็นำไปเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ป๊าด น้ำยากะทิก็แซ่บคือกันจ้ะ มันเข้มข้นจ้ะพี่น้องจ้ะ แฟนสาวปลาก็เบิดสองจาน สองจานนี่มีแต่กะทิเด้อจ้ะเพิ่นนั่น อันนี้จะเป็นจานของน้องเปียโนน้อยเนาะจ้ะ สาวปลาก็เลยไปใส่น้ำยาป่ามาซิมเบิ่งจ้ะ สรุปว่ามื้อนี้ได้กินเบิดสี่น้ำยาจ้ะพี่น้องจ้ะ ชอบสุดก็แม่นน้ำยาปลาแดกกับกะปิจ้ะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นกะทินั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ อู้ แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ ราคาก็ถูกด้วยจ้ะ ถนัดกินผักกับน้ำยา <laughs> ตักไม่อั้นนี่ล่ะ มักหยังมักมันเป็นบุฟเฟ่ต์จ้ะพี่น้องจ้า เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะ นี่จานนี้อีย่ากินบ่เบิดจ้ะ อีย่ากินตั้งแต่ผักจ้ะพี่น้องจ้า เราได้กลับบ้านไปอีกห้าชุดเนาะจ้ะพี่น้อง อุ้ย บ่แม่นห้าติ อีย่าไปซื้อมาเพิ่มอีกสอง เป็นเจ็ดชุดจ้ะ กลับไปฝากอีอากันจ้ะพี่น้องจ้า